สวัสดีครับ ชาวราศีธนูทุกท่าน และขอสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมครั้งแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ อัปเดตคลิปคำทำนายของชาวราศีธนู ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ เป็นการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย ท่าน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด หรือลัคนาราศีเมถุน ผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม เป็นการทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ชาวราศีธนู มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน ทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีธนู ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะ มีดาวศุกร์กุมอยู่ที่ราศีกุม ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งประ ทำให้ดาวอาทิตย์อ่อนพลังลง จะมีผลต่อด้านการงานไม่ค่อยดี ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนอริ มีดาวอาทิตย์กุมที่ราราศีกุม ภพสหัชชะ ให้ระวังคู่อริในที่ทำงาน ให้ระวังการหลอกลวง ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ กัมมะ มีดาวเสาร์กุมอยู่ที่ราศีมังกร ภพกดุมภะ ดาวพุธ เป็นดาวคู่ศัตรู ทำให้ดาวพุธเสีย ส่งผลต่อด้านการเงินจะมีปัญหา ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะ อยู่ในราศีพฤษภ ภพอริ มีดาวราหูกุม ให้ระวังการบาดเจ็บ การทะเลาะวิวาท ต่อไปสรุปภาพรวมคำทำนาย ด้านการงาน ชาวราศีธนูการงานยังคงดีอยู่ แต่อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ความขัดแย้งในการทำงาน ระวังจะมีคู่อริในที่ทำงาน มีการขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน สำหรับชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจ การติดต่อด้านธุรกิจจะมีอุปสรรค ให้ระวัง ด้านการทำสัญญาและให้ระวัง ด้าน เอกสาร ควรจะมีการตรวจให้รอบคอบ ด้านการเงินชาวราศีธนูอยู่ในช่วงการเงินอาจจะมีปัญหาบ้าง ให้ระวัง การหลอกลวง ให้ระวังการให้ยืมเงิน ควรจะมีการพิจารณาให้รอบคอบ จากการจะให้ยืมเงินใคร ด้านความรัก ชาวราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเกิดความขัดแย้งกัน ความไม่เข้าใจกัน เกิดการทะเลาะกัน มีอุปสรรคด้านความรัก สำหรับชาวราศีธนูที่โสดอยู่ จะได้พบเจอคนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ความรักแบบลุ่มหลง มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจท่านเป็นพิเศษ ด้านสุขภาพ ชาวราศีธนู ควรระวังสุขภาพด้วย เจ็บป่วย ระวังการใช้รถยนต์ ควรระมัดระวังในการขับขี่รถยนต์ด้วย ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ทำคลิปพยากรณ์อย่างต่อเนื่อง ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขความสมหวัง ทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน โชคลาภ และความรัก